สักรอบครับท่องไว้หนึ่งในยี่สิบห้าครับเราเรียนคณิตศาสตร์มานะฮะเราต้องมั่นใจในคณิตศาสตร์ของเรานะฮะ หนึ่งในยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าหยิบหนึ่งฮะ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน <laughs> เพลงนี้ใช่ป่ะคุณโอม มา เย้ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิ ฮ่าปรบมือ โอ้โห หนึ่งในยี่สิบห้า ทุกคน หนึ่งในยี่สิบห้า ขอบคุณคุณมิยุกินะครับขอบคุณทุกคนนะครับเอาใหม่